กาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่เนาะ ผู้ติดตามเก่าหัวกะฮอด สามพัน Subscribe หัวกะฮอด สามพัน คนเนาะแต่ว่ายอดวิวก็ยังบ่ขึ้นคือเก่า <laughs> ยอดวิวขึ้นหน่อยนึงแต่ก็บ่เป็นหยังสู้ๆคือเก่าพี่น้องเนาะสาวน้อยก็ยังสิสู้อยู่คือเก่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะต่อให้บ่มีคนเบิ่งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเก่านะพี่น้องบ่มาเป็นตาดุตนเจ้าของเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง สู้ๆมื้อนี้ เรื่องมีอยู่ว่ามื้อนี้สาวน้อยจะไปบุญพี่น้องจะไปบุญบ้านคำหยาดเนาะบ้านฝั่งตรงข้ามกับสาวน้อยนี่แหละ ไปกับสาวสุกสาวฝนคือเก่าพี่น้องแต่ว่ายังถาเขาเจ้าอยู่ ถาสาวสุกกับสาวฝนเนาะยังแต่งตัว ตอนแรกส่วนสาวสุกว่าสิบ่ไปเนาะก็พากันเสืออยู่แต่ว่าสาวฝนน่ะว่าสิไปก็เลยว่าสิไปกับสาวฝนสองคนแต่บัดฮอดยามไปสาวสุกก็ว่าว่าสิไปก็เลยต้องมาถาสาวสุกอันนี้มาแล้วพี่น้อง
หนูขอโทษนะคะที่ให้รอค่ะ
สบายดีเด้อติ
สบายดี
สบายดีพี่น้องหาซาสุอีกเดียว
ประจำ
ไปไซกันเนาะหาเจ้าซุปประจำ
บ่บ่ถ่ายอีสุกก็เป็นถ่ายอีฝนนะสองสองคนนี่แต่ละเทื่อพี่น้อง
ขอโทษค่ะ
Sorry
แล้วสิไปกันเด้อนะพี่น้องถ่ายคลิปบ่วันนั้นจังถ่ายเด้อถ่ายคนละช็อตกันเอา
ไป
มึงสิถ่ายแม่เขาจะไปถ่ายอยู่คุณไหน
ถือกล่อง เออเอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าสิจังได๋เนาะไผเนาะสิถือกล่องให้กูบ่
มาคนถือ
เออไปลงไปหาแล้ว
อ่ะ เอามา
เอา ให้เขาถือให้เจ้าหน้าที่น้ำเจ้าเหรอ
เอาถือเอาขี่น้ำข่อยก็ได้บ่ขี่ก็บ่ขี่ก็บ่เป็นหยัง
เออไป
โอ้ยเนาะเสียเอาจังได้ก็เอาแล้วนี่
ไป ไปฟัง พี่น้องไปเดี๋ยวเฮาไปบ้านคำหยาดกันได้แล้วพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเขาเจ้านำหั่นนะซะหน่อยก็
สิไปเฮือน
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ยบ่แม่นบ่
ไผเดี๋ยวนี้
อะไร
ไปเฮือนจาก
ไปเฮือนมักแดงมักข่อยมักแดงมาแซดน้ำข่อยเห็นบ่ข่อยส่ง
อยู่จัด บ่เออไปเฮือนบักแดงซั่นนะ แบบว่า ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าสิไปไสนี่พี่น้องฮู้แต่ว่าไปซื่อๆแต่เขาสิเอิ้น
เฮาบ่ฮู้ซะพี่น้องจะเขาสิเอิ้นเฮาหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
มักแดงมักแดงมาแซดหาข่อยอยู่อย่าง
จักบ่ อีย่านแบบบ่บ่เคยไปบุญได้ปีเลยเนาะมันค่าโควิดหั้นนะเขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดบุญ
ก็แม่นอืม แต่ละปีงบ่า
สองสามปีนี่หัวก็สิเป็นในสามปีนะในระยะสามปีนี่เป็นครั้งแรกที่สิไปบุญ ถ้าสู้ไปสองเทื่อเลยติ
อืม
ไป
สาวสุขันบุญบ่ร้อนนามสกุลสอดแจงอาทิตย์น้อย
ไปกันเลยไป เวลาก็มาคือเก่า
ไป บุญบ่ร้อยนามสกุลสอดแจงเหรอ ดีเลยแต่บ่มีลำบงเลยสวงในคันมีนี่ก็หัวอาย บ่สวัสดีสิบ่ขอลำบง
เกิดไปเฮือนเดียว
ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่งานบุญบัดคำหยาดพี่น้อง บ่ฮู้ซ้ำว่าเขาสิเอิ้นหรือบ่
หาแดงหมอนไปแล้ว อาจจะไปหมองอื่นเขาก็ส่วนหลายคนอยู่
บุญเนี่ยนี่บ่พลาดนะพี่น้องเอ้ยกินฟรีเขาว่า <laughs> กินฟรี
โอ้ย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 
อย่านะ อย่านะเจ้างัว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออ ใจเย็นขามครัวคือเก่าพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เคยขามอยู่ตี สาวคนเขาแต่งโตมาดีนะ สาวไปพี่น้อง
สุกกระแตกโต๊ะ
ขามเซ่ไปเลย
โอ้ยจุกหนักจุกคนจ้า อุ้ยฝนจนบ่จืออะไร
เอาเอาเอา
เฮ้ย
จ่าย
เสียค่าครัวอีกคือเก่าพี่น้องเอาเดี๋ยวเขาไปเอาเงินหน่อยมาเด้อ
จำเบ
จุกจุกจ่ายค่าครัวก่อนจุก
ฮะ เออน่าเขาอยาก เออน่าเขาอยากคือสไลเดอร์
สองคันเหรอ ราคามาเลยสิจ่าย จะจ่ายไป
ใจสองคัน อุ้ยสัตว์เลย
เขาอยากขึ้นสไลเดอร์พี่น้อง
เด้อมือแรกจะมาสิพาทุกเทมามาเขียน
โอ้ยมือแรกเขาจะมาขึ้นสไลเดอร์มือแรกเขาจะสิถ่ายคลิป
เอ อ มือแดงว่าอีกบ่ มือแดงยังทายเลย
แต่ว่าไม่ฟรีไม่ยังมาบุญบานยังกันเนาะ
เออ
โอ้ยเขากระทึก
นี่นะพี่น้องเด้อไปพอกันที่บอลได้บัดนี้
เออ
ไปพอกันเพื่อนบาวแดงหน่อยเนาะ
บ่บ่ให้อีแดงให้อีซุกพาไปซุกมานั่ง
หาอีแดง หาอีแดง
ไป กูสิขี่ก่อนกูสิขี่ก่อน
หาอีแดง
ให้อีพ้นกี่ก่อน ให้อีพ้นนำทาง
ไปพี่น้อง
บ่คนหูจักขมุยบ่อยากหาหมองลง
หาหมองออกไปสิบ่มี เศร้าได
เบิ้งแก๊งนี่เป็นแก๊งเมลากับมาคือเก่า
แม่ล่ะก็มากคือเก่าพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได ให้สาวพ้นนำทางเนาะเพราะว่าสาวพ้นเพิ่นมีคนหูจักเนาะเฮาบ่มี
พี่น้องเบิ่ง
เอาสายสาวพ้นได้มื้อนี้ ว่าคือไหลบ่ได้สมาเพลงหลายแต่ว่า
ตัดออก
บ่หันบ่ตัดก็ใส่แบบว่าเป็นเสียงเพลงเสียงหยังเนาะ เสียงแบบตะนึนตะนึนน่ะนะ ใส่เป็นเสียงเพลงเอา ต้นพลากอ
จักอยู่ไสแล้วเฮาบ่ได้มาเฮิงแล้วบัดคำยากันดิ
บ่จัก กูเขาทมทางใหม่วะนี่แหละทางของเพิ่นเป็นไต
เออ
โอ้เขาจะเขาจะทมทางลัดไปหนีเนาะ บ่ได้มาตั้งสิบาจักปีเด้อเออ
หมู่ตะกี้หันหลายอยู่อยู่บ้านนี่หันเดี๋ยวนี้หันแบบว่ามันเฮิงแล้วนะเฮาก็บ่นี่ปานใด
เขาก็ลืมเขาลืมเขาบ่
บ่แม่นเขาลืมเฮาแบบว่าเฮาก็บ่ได้มาเฮิงเฮาก็บ่กล้าปานใดนะ
โอ้เรียบาททุกผู้ไทยเห็นบ่
ตะกี้ยังมาโอ้ยบ้านคำยาหันบ่ตายขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวนี้หันโอ้ย บ่กล้าซ้ำ
โอ้เขาจะทมทางลัดมานี่เนาะ
เออเขาเฮ็ดทางใหม่เนาะตะกี้ทางอยู่พุ่นเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นตะกี้มันเป็นทางอันนี้เขาลัด
เออเขาพัฒนาอะไรเนาะ
แม่นแม่นเขาบ่ได้มาหลายปีเลยเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้มาโอ้ยบ่ได้มาหลายปีเลยบุญคำยาสิพลาดบ่
แม่น แม่นแม่นแบบอยู่บ้านตรงข้ามกันกับบ้านเฮานี่
ปีนี้ก็บ่พลาดคือกัน <laughs> บ้านมันไกลกันพี่น้อง สาวพ้นนำทาง
บ้านอยู่ใกล้กันแต่แบบบ่ได้มาหากันจักเทื่อ เป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อนใครกัน
มาล่าสุดให้มันดองเด้อเออ
โอ้ยก็หาบัวบักซื้อเศษมาอีกเว้ย
กับบ้านเกิดแม่นแต่บ้านเกิดเขากี่หลอนมามาล่าสุดก็ลองไอ้บุญมีอีกดิ
โอ้
ขนาดเด็
ก็เพิ่นมันก็มาเนาะลองมันมีเนาะสุดเนาะ
เออมา แห่เคยมาอันดิ
โอ้ จึบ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 
โอ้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 ยโอ้ย เอาพวกบัวไม่กู เออ เอาเลยบ้าน
ตีกันเนาะ
สิบได้กินนะเนาะมันสิเบิดก่อนแล้วก็มาน้ำตกหัวเลย
เพื่อนแบบแดงอยู่กันเนื้อเห็นบ่
จ้ะ โอ้ย
โอ้นี่คือสิแม่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นมันไต่ไฟเดียวนี่
เห็นก็ไต่ไฟเดียวแม่นั่นแหละ
พอแล้วบ่นี่ เต็มอยู่นี่เบิด
พี่น้อง
ฮอดเด้อพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึง
เอามาถึงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เข้ามาหอแล้วเนาะบรรยากาศก็อันสิเป็นจังซี่เลยเนาะ
มันมีอันนั้นมันมีเพลงเนาะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวทุ่งมา
พี่น้องเอ้ยมันมีเพลงเนาะ เฮาก็สิ เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะสิถ่ายแต่หอนนี้อันนี้คือ อันนี้คือเจ้างาบเนาะเจ้างาบสบายดีที่เจ้างาบ
เจ้างาม
บารอไปดอมาสบายดี
บ่สบายดีแล้ว
อันนี้คือเฮือนบ่าวแดงหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมากินอยู่เฮือนเพิ่นมื้อนี้มาฝากท้องไว้เฮือนเพิ่นได้มื้อนี้พี่น้อง
เลือดกระแจ
แต่ว่าอยู่ข้างในเขาจะเปิดเพลงซะหน่อยก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ก็สิถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังกินข้าวเนาะ
สบาย
มาพอบังเอิญพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาพอเสียมื้อนี้ มาพอเสียรอน มางานเดียวกันมาซ่าน นี่กับเขาพี่น้อง อิ่มแล้วบ่ฝน
ก็หน่อย ไม่จะพูด
กินซุ มีน้ำเก๊กหอมเก๊กฮวยพร้อม
อีหยังนำเก็บไว้
นี่ได้น้ำเดืองๆนี่เด้
โอ้
เจ้าภาพเพิ่นบริการดีขนาดพี่น้อง
อันที่ดีกว่านี้
เนาะตัวตัวบ้าตัวสบายดีเนตี้
ไป ประมาณเจ้าเริ่มยิ้มบ้านแล้วเดี๋ยว โอ้มาถ่ายตอนอยู่บ้านเนี่ยหนึ่งเนาะ ถ่ายตอนยิ้มบ้าน
พี่น้องตอนนี้เราก็มางานที่สองเนาะ
มาเรื่องที่สอง
มางานที่สองเป็นจั่งใดแบบ
ก็
อาการยังคือเก่าบ่
อาการกับบ่บ่คือเก่าแล้วเพราะว่าเริ่มเริ่มบ่คือเก่าแล้ว
เฮามาจักโมงวะเฮามาประมาณจักโมงวะ
สิบสอง
สิบสองโมงตอนนี้
ประมาณสิบสองโมง
ตอนนี้ประมาณจักโมงวะ
สองโมงประมาณสองโมงปลาย
ตอนนี้หั้นใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนตอนนี้มันบ่แม่นสี่โมงแล้วบ่
แม่นบ่มาเด้สามโมงสามโมงปลาย
เออ ตอนนี้ก็สามโมงพี่น้องเราก็ยังบ่ทันเมื่อเทื่อเนาะยังอยู่อยู่
ตัวมันเรียกว่า
มาบ้านมาเรือนน้องชายเนาะมาเรือนน้องชายเกิดพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นเป็นงานที่สองเนาะเป็นเรือนที่สองหั้นนะ
ไม่ใช่ระบำหรอ ใช่ระบำเนี่ยบันเดาเลยนะ
ข้าวปุ้นเพิ่นก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าเรากินเราอิ่มไว้เนาะเราอิ่มมาจากเรือนข้าวแดงเดี๋ยวนี้
แซ่บอยู่เด้
เก่งพูดแล้วก็
มื้อนี้เลาะพี่น้องเจอแต่ว่าสาวสุกจะไปไสสาวสุกจะไปเจอไสพี่น้องก็เลย
โทรหาสสุ
มันเป็นโค้งทั้งบ้านคอย
โทรหาก็บ่ติด
ไกลเก่า
โทรหาอีสุก
ที่มาแว่เพื่อนว่าหัวหัวใส่จะสิหัว ฉันมาทางรักทางบกเออทางรักทางบ้านเฮามาเลยทางบ้านเฮานะ บ่ไกลปานใดอันนี้ไปบ้านเจ้า
ก็สิประมาณนี้
ทางนี้ยังว่ามันเป็นทางยางทางใหม่
แซ่บบ่แซ่บบ่ข้าวปุ้นพุ่น
แซ่บขอบคุณแซ่บอยู่
เอาโซในฝนจักหน่อย กินโซหน่อยหนึ่งกินโซเอาไม่ทูจักก็ได้ โซน้อยหนึ่งเออ
กินนี่บ่ กินโซ่นี่บ่
มื้อนี้สายเจิดเนาะ
แซ่บอยู่ไรทุกคน
เจิดเป็นเจิดด้วยมื้อนี้
โดะเนาะมือเดียว
โดมื้อเดียว
อืม
แบบดนๆเทื่อมีบุญเนาะ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> สาวฝนเนาะงามๆได้มื้อนี้ เอฟ ซี สาวฝน
คือหอซาฝนอยู่บ่
จื่อกันได้อยู่บ่จื่อกันได้อยู่ติน้อ
ใครยังจือคอมเมนต์มา
ไผยังสิคอมเมนต์มาสาวฝนว่า
พอแล้ว บรรยากาศก็สิประมาณนี้
บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง
โสดเด้อ
โอ้นี่เด้นี่เด้ผู้สาวสาวยังเกาะสาวเจน
โดยโสดเด้อ
สาวเจนโสดเด้อแล้ววะ
โสดเด้อผัวไปสิ
โสดเด้อผัวไปซื้อเบียร์บ่
อืม
พี่น้องตอนนี้เนาะสาวน้อยก็กลับมาจากบุญนี่เนาะพี่น้องคือบุญเนาะบุญจะอยู่บ้านอยู่ฝากตรงข้ามกับบ้านสาวน้อยเนาะนี่คือครัวไม้ไผ่เนาะที่สาวน้อยเคยเคยมาถ่ายได้เทื่อหนึ่งพี่น้อง ครัวไม้ไผ่ข้ามจากบ้านสาวน้อยไปบ้านคำหยาดเนาะ ก็คือมันก็ม่วนอยู่พี่น้องเขาเจ้าก็แบบต้อนรับเป็นอย่างดีอยู่เนาะแบบ แต่ว่าสาวฝนกับสาวสุกยังบ่ทันมาเนาะสาวน้อยสิมาก่อน สาวสุกสาวฝนเรายังม่วนอยู่เนาะยังกินอยู่ แต่ก็แบบว่า สิมาเอาสุเทพแหน่เนาะสุเทพจะไปขี่สไลเดอร์ก็สิมาสุเทพไปขี่สไลเดอร์พี่น้อง ก็มีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยเด้อพี่น้อง แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย